ลิลลี่รู้ไหมฉันอยากเป็นไข่ให้เธอเจียวทำไมเหรอเพราะคนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจ เป็นไงล่ะมุกของฉันดีเปล่าดีมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันล้อเล่น เอาละครับก็ต้องกล่าวสวัสดีชาวไม่มีชื่อทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผมจิมมี่ไม่มีชื่อชาแนลกันนะครับผมหลังจากที่มีคนได้คอมเมนต์อะไรมาขอลิลลี่มากมายเนี่ยบอกว่าใจจะขาดแล้วไม่ได้ดูลิลลี่เนี่ยรู้สึกเหมือนจะตายนะครับก็อยู่กับผมแล้วก็แสนเลวนะครับก็ก็นะฮะแสนเลวนั่นแหละครับโอเคจาก part ที่แล้วนะครับผมบอกว่าให้คุณคอมเมนต์กันว่าอยากให้ผมไปสู้กับเผ่าอะไรนะครับผมเลือกมาหนึ่งคนแล้วน้องบาสธนกรนะครับก็เดี๋ยวใส่ชื่อไปเลยน้องบาสธนกรบาสธนกรนะครับผมก็สำหรับคนที่พลาดก็ไม่เป็นไรครับน้องเขาบอกพี่อยากให้สู้กับเผ่าเทคครับเพ่ผมก็อยากจะบอกว่าเผ่าเทคเนี่ยมันคือจริงๆแล้วมันคือเผ่าขาวนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเราได้เจอยังไงเราก็ได้เจอแน่นอนนะฮะแต่ไม่รู้จะได้เจอเมื่อไหร่เท่านั้นเองโอเคครับก็ตอนนี้มีน้องบีมน้องพิมพ์น้องเกมแล้วก็น้องบาสธนกรนะฮะสุดยอดมากเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาแสนเร็วนะฮะเดินทางไปที่ฝั่งนู้นนะครับเลเล่เธอจะพาฉันไปจริงๆเหรอใช่แล้วฉันจะพานายไปมา ไปครับโอเคขึ้นไหลมาแล้วฮะเป็นกุมารทองเดี๋ยววันนี้วิ่งไปดีกว่าฮะสบายใจกว่าเยอะ ผมรู้สึกว่า มันจะมีตัวอะไรแปลกๆเกิดนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยมันเกิดฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้น ไม่น่าจะใช่ตรงนี้ร้านค้าระบบร้านค้าเนี่ยเราเอาออกไปแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเตรียมตัวมาพร้อมครับใครจะมีเรื่องบอกลิลลี่เลยลิลลี่ไม่ได้มาตัวคนเดียวพกลูกกอกไส้กรอกแสนเร็วมาด้วย <laughs> นะฮะโอเค ใครแน่พี่จะยิงให้ล่วงเลย นะครับมาปืนกลเราก็มีมีนกไฟอยู่นะฮะ แต่ว่านกไฟเนี่ยผมไม่อยากสู้กับมันเลยฮะ มันตีแรงมาก มันตีแรงมากมันตีแรงมากนกไฟมาแล้วนกไฟมาแล้วโอ้โหนกไฟมาแล้วนกไฟมาแล้วครับฟึบหลบ หลบไม่ได้แดกพี่หรอกพี่พี่ไม่อยู่นิ่งไอ้น้องมันยังเร็วไปร้อยปีจะสู้กับคนอย่างพี่โอ้โห โดนไปแล้วฮะโดนไปแล้วไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันตายไปหรือยังยังไม่ตายฮะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหมันอยู่ตรงไหนไฟมันมาจากทางไหนคอยาว เราหลบใต้หลังคอยาวไว้ฮะ หลบใต้หลังคอยาวไว้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหโอเคโดดมาทางนี้ครับ โอ้มามา อุ้ยเต็มเต็มเต็มเอ้ยนกไฟ เอ้ยแสนเร็วช่วยด้วยแสนเร็วช่วยพี่ด้วยแสนเร็วช่วยพี่ด้วย เรียบร้อยไปฮะไฟเออร์เบิร์ดตายไปซะโอเค โอ้โห หมดแม็กเลยว่ะ ปืนมันไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ แสนเร็วสงสัยไม่ได้ปรับไอ้นี่ไว้แน่เลย แสนเร็วอ่า attack your target ไม่ใช่ lateral โอเค lateral ไว้นะฮะ ขอกินอะไรด้วยโอ้โหไม่ไหวนะครับเมื่อกี้เสียเลือดไปเยอะมาก อันตรายอันตรายตอนนี้เหลือปืนสั้นกับลูกซองใช่ไหม โอเค ขี้รัวๆครับเป็นลิลลี่ต้องขี้รัวลิลลี่ขี้รัวนี่แหละคือคอนเซปต์ อะไรแล้วพี่โอ้โหไม่เข้าอะไรแล้ว โอเคมาฮะ สังเกตว่าฝั่งนู้นจะมีอะไรดีนะครับเดี๋ยวผมข้ามไปเลยดีกว่าข้ามไปเลยไหม ข้ามข้ามตรงนี้ฮะ เคลื่อนที่ไปโอเคฮะลิลลี่กระโดดบินมาแล้วเดี๋ยวเราส่องดูรอบๆก่อนนะครับ เฮ้ยเรามีกล้องส่องทางไกลไม่ต้องห่วงมาครับตรงนี้เนี่ยทำเลดีฮะหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราผ่านหุ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชื่อมันคืออะไรทำไมแถวนี้ มันมีอะไรเยอะจังฮะเผาส้ม นั้นบอสอะไรฮะ บอสอ่า เฮ้ยสตสตะสตาเคน เฮ้ยหัวแบบนี้ หัวแบบนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดาครับคุณผู้ชม ผมบอกเลย มันเป็นบอสเผ่าส้มแน่นอนฮะไอตัวนี้ยิ่งกว่าแอลฟาครับผมเพราะมันเป็นบอสที่สามารถ spawn ลูกน้องออกมาได้เยอะ เดี๋ยวเราไปเห็นชัดๆเลยผมว่าตรงนี้ไม่โอเคละ เราอ้อมขึ้นไปบนเขาครับเพราะถ้าเราลงไปเจอกับมันข้างล่างเนี่ยลูกน้องมันจัดเราแน่ฮึบ มา ตราบใดที่เรายังไม่ลงพื้นร่มมันก็จะยังเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆไหลไปนะ มาไปตรงนู้น ไปตรงพี่คอยาวเลยดีกว่าชึบโอเค อย่างน้อยเราก็มีแสนเร็วครับอุ่นใจใช่ไหมแสนเร็วถูกต้องแล้วเธอมีฉันเธอไม่ต้องกลัว นี่ ชึบ โอเคเรียบร้อยฮะมันอยู่ตรงนั้นทุยๆมันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพี่จะมาเอะอะโวยวายแถวนี้พี่คอยาวพี่มีสองตัวเลยเหรอ สองตัวฮะ แล้วตัวนั้นตัวอะไร อะไรฮะตัวนั้นตัวอะไร จึ๊บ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  โอ้โห เรียบร้อยอโลมาแล้วอโลมาแล้ว ชึบ โอ้โห รีบขึ้นก่อนอยาอยาอยาโอ้โหไอ้บ้ามาเด้มาเด้มาโอ้ยอุ้ย ชีดชีดหลบมาลิลลี่ไม่อยากแก้ผ้าแล้ววันนี้ลิลลี่บอกพอกันทีกับการแก้ผ้าของฉัน What the fuck What the fuck อย่ามาโจมตีกันแบบโอ้โห เป็นไงเป็นไงเจออัลโลกระชากเลือดไปดิกระชากเลือดไปยิงไม่โดนโอ้โห นี่โดนไปแล้วโดนไปแล้วครับเรียบร้อยตายไปซะแจ่มมากอัลโลตอนนี้แสนเร็วไม่ต้องช่วยอะไรเรามากแค่อยู่บนไหล่เราก็พอ มองไม่เห็นจริงฮะ ต้องเข้าไปเสี่ยงใกล้ๆเหรอเนี่ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไหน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  เอ็งเป็นใครวะ โอ้โหนกไหนเนี่ยนี่นกธรรมดานะครับนึกว่านกเผาป้างเรียบร้อยฮะล่วงไปแล้ว อันนี้เป็นอาเจนปกตินะ เริ่มมีการฮือฮาครับวิ่งเข้ามาหาศพหรือเปล่า ถ้าอย่างนี้นะครับเราต้องเคลื่อนที่ไปด้วยล่มครับ พร้อมหรือยังแสนเร็วฉันพร้อมตั้งนานแล้วแต่ว่าหัวฉันเนี่ยกระดกกระดิกกระดกกระดกกระดักเลย <laughs> โอ้ยน่าเกลียดไปโอเคฮะเราเห็นมันยัง นั่นครับคุณผู้ชม เห็นมันชัดมาก ใช่ มันจริงๆด้วยฮะโอ้โห ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะผมไม่เคยเจอมันเลย แต่ว่าเราเข้าไปใกล้มันไม่ได้ชัวร์ๆฮะเดี๋ยวขยับขึ้นไปฝั่งนู้นดีกว่า ขยับมาขยับมา ถ้าเรายิงโดนมัน โดนไหมมันหมอบต้นไม้โถมโถมหน่อยโถมหน่อย <laughs> คนละเกม เกมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนิ่งแล้ว นิ่งแล้วยิงโดนต้นไม้เหรอ นิ่งแล้ว นิ่งแล้วแต่ไม่โดนว่ะโอเคโดนยัง ไม่โดนฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมอ่าอันนี้คือหัวแสนเลวโอเคเข้าใจแล้ว <laughs> โอเค ปั้ง ปั้ง ลูกผมจะหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองดูปืนเรามีปืนอะไรที่ยิงไกลๆอีกไหม ไม่มีแล้วฮะธนูไม่ได้อันนี้แหละไกลสุดแล้วเราเหลือลูกแค่นี้ ครับ อึ๊บโอเค ไหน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 ให้แสนเร็วไปสู้มันจะไหวไหมเนี่ย แสนเร็วมองไม่เห็นมันก็สั่งไม่ได้อยู่ดีอะ ได้ไหมเนี่ยพอเรามาฝั่งนี้มันเข้าไปฝั่งนู้นฮะ ได้ถ้าต้องการใช่ไหมเราจะเดินเข้าไปหาเลย ยิงฮะยิงผ่านล่มนี่แหละ เฮ้ยเรามีทำเลแล้วฮะคุณผู้ชมเข้าไปแล้วมันเห็นแล้วยัง โอเค ยังไม่เห็นใช่ไหม ต้องเตรียมรับมือฮะ นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย มันเห็นแล้วแล้วฮะ เฮ้ยยิงไม่โดนอะอะไร แต่เร็วทำไมเรายิงไม่โดน ทำไมเรายังยิงไม่โดนเฮ้ยอย่าหมอบข้างๆจะล่อให้พี่ล่วงใช่ไหมโห ลูกเหลือเก้าลูกไม่ไหวแน่ฮะอันนี้ปืนแรงอันนี้ปืนเบานั่นอะไรครับน่ามีไฟฟ้าแวบๆด้วย <laughs> ไม่ธรรมดา เฮ้ยมันใช้ไฟฟ้าช็อตอะไรฮะ ตัวอะไรผมมองไม่เห็นโอ้โห โดนปะเนี่ย รู้สึกเหมือนยิงอ้าโดนแล้วฮะโดนแล้วโดนแล้ว มันรู้ปะเนี่ยว่ามันอ๋อโอเค ไอ้นี่ใช่ไหม อะไรอย่าเจ๋งนี่ฮะโดนตีนไป <laughs> เอานกมาแล้วเอานกมาแล้ว โอ้โหยิงรัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันหินไม่แตกใช่ไหมโอ้ย โอ้ยเสร็จเร็วเสร็จเร็ว เราเกาะตรงนี้ไว้ก่อนฮะโอเคเกาะไปแล้วอ่ามามันยิงปืนกลโอ้โห ตัวพวกนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดาทั้งนั้นเลย โอ้ย อัลฟาเราก็เดี๋ยว ระบงระเบิดเต็มเลยฮะคุณผู้ชมเราไหวปะเนี่ย เออ โอ้ยยิงธนูเผาอะไรยิงธนูใส่ฮะ นก โอเคมันมีนกไปตีตรงนู้น เฮ้ย มันนั่นแหละไอ้บอสเนี่ยมันยิงธนูครับโอ้ยไปลุย ไปฮะลุยโอ้โห ไม่ไหวอ่ะดูมันยิงโคตรโอ้โห แสนเร็วไหวปะเนี่ย เราเจอศึกใหญ่แล้วคุณผู้ชม เดี๋ยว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  เออเผามันอยู่ตรงนี้ฮะ มันใหญ่เกินตัวผมไปปะเนี่ย ผมไม่อยากจะเอาแสนเร็วไปฆ่าทิ้งโอ้โห ผมว่าเราไม่ไหวอ่ะเราไปกันก่อนดีกว่าฮะไปกันก่อนไปแล้วจ้า <laughs> เฮ้ยเป้านิ่งเป้านิ่ง อื้ออื้อ หลบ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  อื้อผมต้องขึ้นแล้วผมต้องขึ้นชึบ โอเค ตามมันตามมามันตามมาอยู่โอ้ยผมขอโทษพี่ผมขอโทษ โอเคมันตามมาอยู่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย โอ้ดูดู ไอ้พวกนี้มันกำแหงกำเริบเสบสารยิ่งนัก เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยกลับบ้านอุ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยเล่นมันเล่นมันนกมันมาจากไหนฮะเรียบร้อยใช่ไหมตายไปแล้วกูจะกลับบ้านอีหอยอย่ามายุ่งบ้านเราอยู่ตรงนู้นตรงไปเลย ตรงไปตรงนี้เราก็ได้กลับบ้านฮะ ผมขอใช้เวลานิดนึงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจำได้เลยโอเคกลับบ้านกลับบ้านกันดีกว่าเรา กลับบ้านกันดีกว่าเราแสนเร็ว ไปฮะเดี๋ยวผมขอกลับบ้านไปเตรียมตัวก่อนโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เช้าแล้วนะฮะก็ผมเตรียมของได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับบอกเลยว่าครั้งนี้เราไม่ต้องการมิตรเพิ่มเราต้องการเพียงแค่จัดการมาเท่านั้นมันทำเราเสียหน้าฮะไอ้พวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามันคิดว่ามันเจ๋งไงเดี๋ยวเราพาลูกๆเราไปนะครับทีมงานทีมงานคุณภาพของเราอยู่ไหนหน่วยโจมตีนี่ฮะ นี่หน่วยโจมตีโอเคมากันให้หมด หน่วยบวกอ่ะแทงครับแทงมา ด้านบนเหลือใครบ้าง เหลือส้มหนึ่ง ไปตามไอ้ส้มสี่มาด้วยแล้วก็ผมเตรียมเจ้าปืนกระบอกนี้มาแล้วฮะเป็นปืน sniper rifle ที่เรียกได้ว่ายิงโคตรรัวสุดๆนะครับถึงแม้มันจะทำยากแต่ว่าเราทำมาแล้วรอบนี้แล้วก็เสร็จแน่ไอ้ส้มอยู่ไหนโอ้หิวน้ำ <laughs> โอเคปึ๊บมาส้ม ตามมาตามมาโอเคส้มมาแล้วฮะส้มสี่มาแล้วเดี๋ยวเราโดยสารนกไปนะครับบอนโต้แม่งใจสู้ <laughs> บอนโต้แม่งใจสู้ไม่ใช่เราเล็งไม่โดนโอเคบอนโต้บอกผมอยากสู้ด้วยครับฮึบโอ้โห โดดไม่ขึ้นกันเพียบ ไม่ได้ไม่ได้ต้องพามาฮะขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งแล้วสงสัยส้มสามมันไม่อยากไปฮะอ่ะวางอย่างนี้นะครับโอเคพร้อมแล้วตอนนี้เรามีสมาชิกกี่คนทุกคนถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปต่อสู้ให้หมู่บ้านของเราเนื่องจากมันหยามเราเกินไปเรารับไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นทุกคน เรามีกันทั้งหมดกี่คนเราต้องกลับมาครบทุกคนโอเคทั้งหมดแปดคนรวมแสนเร็วด้วยเป็นเก้าคนไปเจ้านก จะต้องพาพวกเราไปส่ง มา พร้อมแล้วเย้เดี๋ยวไปกันเลยครับเกาะกันไว้ดีๆใครล่วงพี่ไม่รับนะจ๊ะ โอเคฮะ ทีมของเราพร้อมเต็มที่วันนี้แม้เครื่องบินจะพังจะพังไหมเนี่ยเครื่องบิน เราหายุทธวิธียุทธภูมิที่เอาชนะได้แน่นอนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราให้แสนเลวเป็นผู้บัญชาการเลยได้เลยครับ โอเคยังไงเนี่ย ฝากด้วยนะแสนเลวได้เลย มันยังต้องอยู่แถวนี้อย่างแน่นอน เรามาถึงแล้วทุกคนอุ้ยเชี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มัน หลบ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 มาก่อน ไม่ใช่มันไม่ใช่มันเราไม่ต้องการสู้กับมันอ้าวเล่นกับใครไม่รู้เรื่อง มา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 เดินลงมาทุกคน มาอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่าง เร็วทีมเราอยู่ไหนเนี่ย ติดอะไรกันขาดผู้หญิงไปหนึ่งนาง มันอยู่ไหนมันตายไปหรือยังคนอย่าลงไปในน้ำพี่บอกก่อนเฮ้ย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  อะไร อะไรลุยดิครับ ลุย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  เอาดิเรียบร้อยไปอะในที่สุดแม่งก็โดน แล้ว quest เราก็ไปทางนู้น มา แสนเร็วพร้อมยังแสนเร็วลงมา แสนเร็วลงมาโอเคโอ้โหเปิดตัวโคตรเท่ พร้อมแล้วเดี๋ยว quest มันลงแน่เดี๋ยว quest มันลงแน่ ทุกคนวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องประกาศชัยชนะไปด้วยกัน ไม่ว่าเผ่ามันจะเป็นใครแต่มันแน่มาหาเรื่องเราแล้วก็ เราพร้อมจะจัดการมันมันคือใครวะเนี่ยมาโอเคโอ้ตามมากันเต็มเพียบครับ เราเห็นตัวมันก่อนเราเอาเลยนะแล้วว่าแต่อันนี้มันเป็นใครอะเมื่อกี้ มันเป็นเฮ้ย มันอยู่นี่เฮ้ยมัน <laughs> โอ้ เฮ้ยมันตายไปแล้วฮะ มันตายไปแล้วคุณผู้ชม ผมยังไม่ได้คออาร์มเลยเมื่อกี้โคตรแย่ เราได้ธนูมาครับ เฮ้ยเราได้ item หัวหน้ามา เอ้าอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็น <laughs> มันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว ของก็ไม่ได้หมดเมื่อกี้จะได้คออาร์มมานะเนี่ยจะได้แบบ เป็นเผ่าอ่ะปลอมตัวได้อ่ะ โอ้โห โอเค นะยังไม่ทันได้สู้เลยครับ สรุปว่าชนะเฉยมาดูกันว่าธนูนี่ใช้งานยังไงครับเป็นธนูแบบขั้นเทพดูค่า damage ธนูสิ ค่า damage ธนู damage หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ถ้ายิงไปแล้วเนี่ยติดไฟด้วยโคตรแจ่มอันนี้ครับ orange อะไรเนี่ย เสร็จแล้วโอ้เปิดมาสามารถแปลงเป็นเผ่าเนียนเป็นเผ่าส้มได้เลยอะของสีมันอะเรายังไม่ทันได้ฆ่าเลยครับคุณผู้ชมมันตายไปก่อนแล้วนี่กูเตรียมตัวมาตั้งนานเพื่ออะไรวะเพื่อน อ่ะมีมีตัวอะไรด้วยฮะนึกว่าจระเข้ที่แท้แย้นี่เองเรามีกันครบกี่คนไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หายไปไหนกันหมด เจ็ด แปด เก้าโอเคครบนี่หว่า นี่ไงนางสีเขียวเธอไปไหนมาฮะ เธอไปไหนมา แล้ว quest เราล่ะครับอยู่แถวนี้มีหวังตายแน่ฮะโอ้โห นะมันจะแน่กับเราขนาดไหนเชียวมันลงน้ำมันตายเฉย งั้นขอลองหน่อยเถอะลูกปืนเนี่ยอุตส่าห์เตรียมมาละ ยิงมันไปเลยเรียบร้อยแรงมาก สอยดีครับอือหือจัดหนักจริงๆเนี่ยนี่ไง โหไม่ต้องห่วงเมื่อกี้ถ้าได้บวกนะ เฮ้ยยังมียังมีคนเหลือรอดหัวหน้าแกไปไหนแล้วหัวหน้าฉันเหรอแกไม่ต้องรู้หรอกตายแล้วสินะนี่ลุยลุมมาเลยฮะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยด้านล่างเฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนฮะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันยิงผม เอ้ยเรียบร้อยไปฮะเอ้ยยังยัง โอ้ยเอ้ยลูกขอโทษ มีอีกตัวนึงอะฆ่าไปยังโอเคเรียบร้อย ลานตรงนี้เราต้องเคลียร์คืนมาให้ได้ครับ ลูกปืนโอ้โห simple shotgun โคตรเยอะ เปิดดูฮะ ได้หน้ากงหน้ากากโคตรแจม อันนี้เป็น bus people ปล่อยมันไปไอหมอเนี่ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นด้านหน้าคือใคร ไม่ใช่ต้นไม้นึกว่าคน นี่ฮะตรงนี้คือซากใช่ไหม อ้าวแดก body ได้เฉยงงเลย ผมว่ายังต้องเหลือกองกำลังมันไว้ดูลาดราวแถวนี้ฮะ แต่ก่อนอื่นเราก็มองหา quest ไปด้วยมีหรือเปล่าเฮ้ย นี่ไงกล่องอะไรเนี่ย ยุทธวิธีจีน สามารถโดดไต่เขาเป็นซุนหงอคงได้ใช่ไหมไม่เกี่ยว เราวิ่งไล่ดูให้หมดทุกคน อย่าปล่อยให้มันรอดไปสักตัวเดียว แถบนี้เราต้องเคลียร์โซนคืนโอเคงั้นเดี๋ยวตามหา quest ก่อน quest มันต้องอยู่แถวนี้ เฮ้ยมีนกมีนก eagle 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 เรียบร้อยมาเสร็จฮะ อัลฟาครบปะเนี่ยทุกคน ไม่มีใครหายนะครับ ขอหน่อยขอของหน่อย ผมมี เอ็น พี ซี ตายตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่น่าเลย อือโอเคครับชาวไม่มีชื่อยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปตามหา quest แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เนี่ยแม่นิดเดียวเท่านั้นนะครับเกือบจะได้สู้กับเผ่าส้มแล้วเชียวนะแต่ก็มีปัญหามากมายนะครับตอนแรกมาเจอเนี่ยลุมยิงเราก็หน่ำเลยครับพอพาพวกจะมาลุยเนี่ยตายแกล้งตาย <laughs> จมน้ำตายอย่างนี้โอ้สุดยอดไปเลยนะครับโอเคยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์และกดแชร์ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ